ใครเอามาพี่กังวาน ขอบคุณนะคะขอบคุณเสียหนุ่มนะคะ บัวหลวงฟาร์มนะคะแล้วก็เสียกังวานนะคะข้าวหมกไก่แล้วหนูจะกินยังไงหมด
เอาไปเยอะขนาดนี้
โอ๊ยเอามาไม่ดูกำลังคนกินเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งกัน
อ๋อนี่ของทีมเสียกาดทั้งหมดเลย
โอ้โห อาทีมเสียกาดค่ะมาเลยค่ะหมอติ่งอ่ะแล้วเดี๋ยวมีการส่งมอบเป็นวัวตัวไหนจะส่งมอบเข้ามาเลยค่ะเสียกาดซื้อค่ะคุณโอม สิบเอ็ดไอโรนะคะพร้อมด้วยเพื่อนชาววัวทำเนียบวัวงามนะคะอ่าเสียกาดเอาเลย
อ่าตัวนี้นะครับไหนทองพันชั่งครับยกมืออ่าตัวนี้นะครับเป็นทายาทของเจ้า ซุปเปอร์คาร์ซุปเปอร์คาร์คือเจ้า ทองพันชั่งใช่ไหมอ่าครับตัวนี้นะครับตอนหลังพ่อเขาเปลี่ยนเป็นชื่อทองอ่า นั่นนะครับตัวนี้นะครับ เป็นแม่เขาเป็นสายอะไรครับ ของแม่เป็นลูกสอง ครับตัวนี้นะครับเป็นลูกของซูเปอร์คาร์กับแม่เป็นสายบูสองนะครับเป็นวัวหนุ่ม อนาคตดีตัวหนึ่งของทาง อ่า วรรณรัตน์พิบูลฟาร์มของเสียกานะครับ
รอน้ำเชื้อกันนิดนึงนะคะสำหรับตัวนี้นะคะอ่ะตัวต่อไปค่ะหมอติ
เด่นล่าครับตัวไหน
ยกมือค่ะคนจุงยกมือค่ะวัวตัวไหนที่เด่นล่าคะ
อ๋อยังไม่มา
ยังไม่มาอ่ะไม่เป็นไร
ซุปเปอร์สตาร์ครับ
ค่ะ ซูเปอร์สตาร์ยกมือค่ะไม่มาอ่ะตัวต่อไปค่ะ
แสนล้านครับ
แสนล้านนะคะอ่ะเอาเลยหมอติ
แสนล้านตัวนี้นะครับเป็นหลานชายของเจ้ามาริโอนะครับเป็นทายาทของซุปเปอร์เฮงครับใครที่อยากเห็นว่าทายาทซุปเปอร์เฮงนะครับเป็นแบบไหนนะครับลองดูเจ้าแสนล้านตัวนี้นะครับเป็นทายาทน่าจะเป็นชุดแรกๆของซุปเปอร์เฮงนะครับตัวนี้อ่าเป็นวัวที่มีหูค่อนข้างยาวนะครับตัวนี้แล้วก็ เป็นวัวที่มีสีค่อนข้างดี อนาคตก็จะเป็นอีกหนึ่งพ่อพันธุ์ของวรรณรัตน์พิบูลฟาร์มของเสียกาดนะครับตัวนี้เอาไว้ติดตามอนาคตกันน่าจะใหญ่โตกว่านี้เยอะแน่นอน ครับ
ค่ะต่อไปเป็นวัวส่งมอบค่ะอ้าวสามสองแดงหลบก่อน
ดวง
มา
ดวงเศรษฐีอะ
ดวงเศรษฐีมายัง
ดูดูดู
อ้าวเอาเลยเอาเลยตัวนู้นขอโทษค่ะขอโทษลืมดวงเศรษฐี
ดวงเศรษฐีนะครับตัวนี้นะครับอ่ามีความสมบูรณ์ที่ดีเลยกระดูกดีนะตัวนี้เป็นทายาทของเจ้าดวงตะวันนะครับแม่เป็นสายอะไรครับ อ๋อแม่เป็นสันนะครับอ่าตัวนี้นะครับแม่เป็นสายเจ้าสันนะครับพ่อคือเจ้าดวงตะวันนะตัวนี้เป็นวัวที่ค่อนข้างโครงสร้างดีอ่าเม็ดสีดีทรงหูดีใช้ได้นะครับตัวนี้อนาคตจะต้องใหญ่กว่านี้ยังน่าจะอนาคตน่าจะสูงกว่าพ่อด้วยเพราะค่อนค่อนข้างมีขาที่ค่อนข้างยาว
กระดูกกระเดี่ยวดี
กระดูกดีกระดูกดีครับตัวนี้ ครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าติดตามของทางอ่า วัน
เสียกายบอกว่ายังไม่หมดนะที่บ้านมีอีกเป็นร้อย
ใช่ มีเป็นร้อยเป็นฟาร์มที่มีวัวอินดูบราซิลเป็นร้อยนะครับฟาร์มนี้
เป็นร้อยค่ะเลี้ยงกันเป็นร้อยตัวนะคะ
ผมไป ผมไปมาแล้วครับและทุกตัวอ้วนสมบูรณ์ดีด้วย
อ่าเข้าเต็นท์ได้นะคะต่อไปเป็นสีแดงค่ะ